ำว่ากัลยาณมิตรจริงๆคือคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปในทางกุศล ไม่ใช่ว่าชวนกันลงไปในทางที่เป็นอบายนะ แต่ถ้า เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราไม่เจอจริงๆให้เราเดินคนเดียว เดินคนเดียวในที่เนี้ยหมายถึงว่า คือไม่มีคนที่จะนำพาที่จะพัฒนา ทางด้าน จิตใจเราจิตวิญญาณเรานี่แหละ เหมือนเราสังเกตไหมว่าเราไปอยู่ในกลุ่มไหน ทำนิสัยเราอาจจะ ข้างในอาจจะต้านก็จริงแต่ด้วยระยะเวลาด้วยการคุกคีมันจะเหมือนเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ เพราะกำลังในอะไรที่มันเหนือกว่ามันจะดึงดูดกัน มันจะประคับประคองกัน กัลยาณมิตรหรือครูบาอาจารย์สำคัญมาก เพราะเมื่อใดที่ คืออนุสัยเรากิเลสในใจเรามันเป็นฝ่ายไหลลงนี่แหละแต่ถ้ามันไม่คำนึงถึงใครเลยมันจะทำชั่วแบบไม่ยั้งคิดเลย แต่ถ้าเมื่อไรที่มันมีอย่างน้อยๆมันมีเกาะมีกรอบมันเอง บางทีมันหลุดเข้าไปในกระแสของอารมณ์ตัวเองปุ๊บมันระลึกถึงมีตัวเบรกมันก็ มีการยับยั้ง เพราะบางทีตัวเราเองเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอก เมื่อใดที่เราจมลงไปในกระแสของอารมณ์ ไม่มีทางเป็นผู้รู้อารมณ์ เพราะมันเป็นเจ้าของอารมณ์ในอาการนั้นทันที ทีเนี้ยทำยังไงมันจะถอยออกมาเป็นผู้ดูได้ เนี่ยอย่างน้อยๆประคับประคองเตะกันเข้าทาง แต่มันจะเป็นรายละเอียดมันถึงล้มลุกคลุกคลานคำว่าล้มลุกคลุกคลานตัวนี้คือฝืนสู้กับอารมณ์ ฝืนสู้กับอารมณ์ในใจตัวเองนะ มันจะเป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้ง เขาเรียกอะไรล่ะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกอย่าง เพราะมันทุกข์ จริงๆมันไม่ได้ภาวนาให้กันนะแต่มันประคับประคองกัน เพราะทางเส้นนี้ลำบาก ตายได้ทุกเมื่อ ไม่รู้ว่าจะ คือความพลัดพรากหรือเวลาอารมณ์มันบีบคั้นมันไม่สามารถหลุดออกจากกระแสของอารมณ์ได้ เวลามีใครยื่นอะไรขึ้นไปนิดหน่อยมันจะเกาะสิ่งนั้นทันที แต่ถ้ามันจะบวกหรือลบล่ะทีเดียว ถ้ามันยังพึ่งตัวเองไม่ได้มันก็ต้องอาศัยพึ่งครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรจริงๆแต่ถ้ามองเหมือนผู้เจ้ามองไอ้ดีกับไอ้ชั่วจริงๆกับมิตรจริงๆกับอยู่ภายใน แต่ตอนนี้กำลังมันยัง สมาธิหรือสติมันยังไม่หนาแน่นพอที่จะแยก มันก็เลยอาศัยศรัทธาเชื่อมั่น เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในความดีเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ตัวเองมีกำลังก้าวต่อ เพราะสิ่งที่สู้จริงๆไม่ได้สู้กับอย่างอื่นนะเราอย่าลืมว่าสิ่งที่เราสู้จริงๆคือสู้กับอารมณ์ตัวเอง เราไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อเหตุอื่นเลย ธรรมะจริงๆถึงไม่ใช่เรื่องของนักบวชไม่ใช่เรื่องของ พระไม่ใช่เรื่องของแม่ชีแต่เป็นเรื่องของทุกคน